สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Two Piece อัปเดตใหม่ อีเวนต์สงกรานต์ครับ ดูครับว่าจะมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันแปลงร่างดิมังกร อย่างแรกที่เราเห็นนะครับ Boost XP Boost นะครับ Boost Speed Item Spawn แล้วก็ Boost Ruby ด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูเกาะแรก เห็นครับว่ามีเกาะแรกอัปเดต ผมเข้าไปดูในดิสเขานะ มันมีอันนั้นด้วยนะครับทุกคนอะไรนะ อันนั้นเวลาเรากินผลนะเมื่อก่อนในโทรศัพท์มันจะกินผลยากมากเลยนะ มันต้องแบบ กดปุ๊บอ้าว กดปุ๊บมันกดปุ๊บ ถ้าเรากด drop ผิดก็คือเรากินเลย เห็นในดิสเขาอัปเดตใหม่นะครับ เวลากินมันจะมีคำว่า อันนั้นด้วยครับอะไรนะ ว่าจะกินหรือไม่กินอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมไปทดลองดูครับ อ๋อเฮ้ย หยุดดิหยุดหยุด หยุดหยุดหยุดโอเคอยู่ละ โอเค ไปหนึ่งครับ เฮ้ยอ้าวแต่อีกแล้วโอ้ไม่ทุกคน โอ้จบแล้ว ผมก็ไม่บินง่ายนะบินง่ายผมปิกะอีก แต่แม่ทำไมมันยากๆเนี่ยไม่รู้ หรือว่าผมไปกดผิดวะ เราต้องกดหยุดบินก่อนใช่ไหม เห็นเขาบอกว่าอัปเดตที่รับลิงลพบุรีมาด้วยทุกคน นี่มีคนสุ่มผลใช่ไหม สมมติผมสุ่มได้ผลกากๆใช่ไหมเดี๋ยวเราสุ่มเลยสุ่มแบบ ปึ๊บ ไม่รู้ผลดีหรือผลไม่ดีเอามาก่อน สมมติ ผมได้ผลดีใช่ไหม นะมันจะขึ้นมาเลยคุณจะกินหรือไม่ผมก็ไม่ drop item ทิ้งไปนั่นแหละครับ แค่นั้นแหละมีอัปเดตมาหนึ่งอย่างแล้ว อย่างที่สองโมเดลเกาะเริ่มเล่นเกาะเริ่มต้นกับ เกาะสุ่มผล เหมือนกันเป๊ะ ไม่ใช่เหมือนกันหรอกมันรวมร่างกันฟิวชั่นกันครับทุกคน เรามาดูกันว่ามี โมเดลใหม่มีอะไรบ้าง ดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับโอ้โหตกน้ำไม่ตายเลยชิบหายเลย รอนะว่าอาซิมเขาจะเมื่อไหร่เขาจะอัปเดตเวลาตกน้ำแล้วตายช้านะฮะผมเห็นตกน้ำตายเร็วๆอันนี้มันเป็นแบบ R6 นะครับแมปแบบ R6 อะ ใช่ปะแต่ตัวเหลี่ยมๆอะ แต่อวตารที่ผมเป็นก็คือ R15 นะครับ ต่อไปก็น่าจะมี Z พัดมานะ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น โอเคไป เรามาดูกันว่ามีอะไรใหม่
อุ้ยแม่งผมที่กาดบินโคตรยากเลย
โอเคนะครับ ไป เราไปดูเกาะอื่นต่อเลยว่ามีอะไรมาอีก ผมจะไล่ดูเกือบทุกเกาะเลยครับที่ผมเห็นว่ามันแปลกๆผมก็จะดูก่อนแล้วล่ะ ขอซูมออกก่อนโอเคซูมออกแล้ว เกาะทรายดูแล้วอันนี้เกาะอะไรครับทุกคนใหญ่จัง โอเคเราลงมาแล้ว ผมมีมากับน้องผมนะครับแต่ถึงถ้าไม่ได้ยินมันหรอกมั้ง อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมขอเรียกมันก่อนนะว่ามันอยู่ไหน อยู่ไหน
ตอนนี้พี่อยู่
มาเกาะ jungle หน่อยมาพาไปดูที่ลับเร็วๆ
รู้แล้วหนูเห็นแล้ว
ไม่พาพี่ไปดูที่ลับหน่อยพี่ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวขอสำรวจก่อน เรามาสำรวจกันนะครับ
หาจังเกิล
ขอปิดฮาคิก่อนมันอันนั้น ตรงนี้มีหรือเปล่า ไม่มี
หาก่อนจังเกิลไม่เจอ
โอเคอันนี้อะไรทุกอ๋อหินธรรมดา
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
ทำไมมีขอนไม้ทุกคน น้ำนี่ปลอดภัยป่าวะ เฮ้ยเกือบตก คือน้ำอะไรทุกคน
พี่ฟอร์มพี่ขึ้นมาตรงเขาเนี่ยภูเขาเนี่ย
ลาวาชัวร์ ผมว่ามันต้องมีที่ลับชัวร์
อยากกูตาย
ชัดเลยเห็นไหม อะไรเนี่ยทุกคน อะไรครับไม่อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปนะครับเพราะมันมีที่ลับตัวนี้น่าจะเป็นของลิงลพบุรีนะครับ ที่อยู่ในดิส โอเค ผมจะพาเข้าไป ครั้งแรกเลยทุกคนเราต้องขึ้นไปข้างบนนี่ครับ แล้วก็ไล่ๆขอบเนี่ยมันจะมีทางเข้าอยู่นะทุกคน นี่ไงใช่ป่าวะ แปลงร่างแป๊บ บินเข้าไปก็ได้ทำอะไรเข้าไปก็ได้นะแบบนี้
โอ้โห กูตายตลอดเลยเนี่ยผมที่กาดบินโคตรยากเลย
ผมว่า อัปเดตหน้าอาซิมน่าจะเอาผลอันนี้เข้ามานะครับเอาลิงลพบุรีเข้ามาดูทรงแล้วน่าจะเป็นลิง หรือว่าให้ทำอะไรเกี่ยวกับการอัญเชิญหรือเปล่า ตรงนั้นมีประตูด้วยทุกคน นะคน ดู ประตูหรืออะไร
เจอยังประตูอะ
อ๋อมันเป็นแท่งไม้ครับทุกคน
เข้าไปได้ยังตกลง
โอเค ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับทุกคนน้องผมมันไม่มามันอยู่ไหนของมันก็ไม่รู้ไป
แล้ว
ปิดคลิปละเดี๋ยวผมจะไปก่อนที่ปิดคลิปผมพาน้องผมมาก่อน ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ด้วย นี่มันเข้ามาแล้วทุกคน มาปิดคลิปแล้วปิดคลิปเอ้ยเดี๋ยวผมจะ ทุกคนครับผมจะมาแกล้งมันนะครับโดยการฆ่ามันนะแล้วก็ปิดคลิปด่วน โอเคนะครับขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไปละปิดด้วยหน้ามังกรสุด epic นี่มีพลังแล้วไปปิดคลิปแล้วครับ